ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว ARK Mobile กันทุกคนเลยนะครับ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้อยู่นะครับ พี่ก็ดีใจมากเลยนะฮะ โอเคครับผมก็อาทิตย์นี้ก็ dungeon ใหม่ก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผม จากได้เรียกว่า dungeon ใหม่หรือว่าเป็น dungeon เก่าก็ได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดู dungeon ก่อนนะ เพราะว่าเขามีการอัปเดตใหม่มาเนาะเกี่ยวกับ dungeon นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู dungeon กันก่อนนะ โอเคนะครับผมเขาบอกว่านะครับ dungeon นะครับจะรีทุกวันก็คือ รีอาทิตย์นี้ของวันนี้นะครับผมก็คือดันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ซ้ำวันนะฮะ ประมาณนี้เนาะก็คือมันเอาดันที่แบบว่าเก่ามากๆแล้วเอามาลงนะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูคลิปของพี่เนี่ยก็กลับไปดูได้นะครับผม โอเคเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะฮะ อันแรกเนี่ย พี่คิดว่าเป็นดันที่พี่ยังไม่เคยทำคลิปลงนะครับเดี๋ยวพี่จะลงให้ดูเนาะ ส่วนอันที่2เนี่ยอยู่ที่ EP 7นะครับผมนะ ไปดูของพี่ได้เลยนะครับผมคลิปเก่าที่พี่เคยทำไว้นะถ้าเกิดว่ามันรีเป็นดันนี้นะครับก็คือของ drop เนี่ยมันจะเป็นชุดเทคทั้งชุดเหมือนกันเนาะแต่เป็นของ rare ที่เป็นหมวกนะครับ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าบางทีพี่เข้าไป ก็คือพี่ลงไปใช่ปะก็คือมันบอกว่ามันจะ drop ชุดเทคประมาณเนี้ย แต่ที่ไหนได้พี่ได้เป็นพวก บูปินที่เอาไว้สร้างของเอาไว้สร้างบ้านอ่ะเป็นพวกฐานบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่ได้พวกแบบนั้นพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ทั้งที่มันบอกว่าเป็นชุดเทคนะ โอเคนะครับผมก็มันจะรีไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวพี่จะให้ดูเลยนะฮะอันนี้นะครับอันแรกนะครับพี่ยังไม่เคยทำคลิปลงนะครับน่าจะเป็นดันเก่าๆนะครับพี่เคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่ว่าไอ้รูปเนี้ยเคยผ่านหน้าผ่านตาพี่อยู่ แล้วก็ อันนี้อยู่ที่ EP 7นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับอันที่3ตรงนี้นะครับอยู่ที่ EP 11เนาะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้พี่ก็ยังไม่เคย ทำคลิปลงนะครับแต่พี่เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาแล้วนะครับ เอาไว้เดี๋ยวพี่ทำคลิปลงให้อีกทีเนาะ โอเคนะครับผมมาอันนี้นะครับผมมันก็จะอยู่ที่ EP 17นะครับผมนะ EP 17นะครับเจ้าหมาป่าเนาะ แล้วก็มาที่เต่าครับผม EP 16ครับ แล้วก็อันนี้นะฮะอยู่ที่ EP 18เนาะ ที่ผ่านมาอาทิตย์ก่อนนู้นนะไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วมันเป็นลิงใช่ไหมแต่อาทิตย์นี้ไม่มีลิงนะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มาให้ดูของก่อนนะ มาดูชิ้นตัวพี่เลย ที่พี่จะเอาลงไปเนี่ย นะครับก็ของประมาณนี้นะนี่เลย นะ ก็วัตถุดิบก็ประมาณนี้เนาะ พวกชุดเกราะ ก็เอาไปสำรองเปลี่ยนนะครับก็คือทุก dungeon เลยฮะ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมก็คือเอาไปใส่1ชุดสำรองเปลี่ยน3ชุดนะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะที่พี่บอกเอาไว้นะ แครอทนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันอัปเดตกันเข้ามาก็คือมันบอกว่าจะมีโอกาสนะครับ drop เจ้านี่ โอกาสเจอนะครับผมนะเจ้าบอสม้าไฟนะครับผมทุกคน โอกาสเจอคือคูณ2นะปกติมันเคยเป็นคูณ1ใช่ไหม แต่อันนี้มันบอกว่าจะเจอคูณ2นะทุกคนนะ โอเคนะเดี๋ยวมาดู status นะครับผม status ครับผมก็ใช้ของ อาทิตย์ที่แล้วได้เลยนะครับเพราะว่า damage การวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราสร้างยาเอานะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเราจะต้อง รับ quest ก่อนนะครับผม <laughs> quest ของเรานะครับผมทำให้เรานะครับได้ element เพิ่มใหม่ 25 element นะครับในการจบ dungeon 1ดันนะครับ แล้วก็นะครับอาทิตย์นี้เป็น element คูณ2นะครับผมนะ คูณ2คือยังไงปกติมันได้20ใช่ไหมสำหรับออฟไลน์ มันก็จะได้อยู่ที่40นะครับ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าพี่ทำ quest ไปด้วยรอบนี้พี่จะได้ประมาณ65นะครับผมนะ โอเคแล้วก็ พวกชิปสัตว์นะครับชิปสัตว์ใน dungeon นะครับผม ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถแบบไปฆ่าแล้วก็ไม่ต้องจบดันไม่ต้องไปหาบอสก็ได้ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ มันต้องไปฆ่าบอสให้ตายก่อนจึงจะเอาชิปออกมาได้ครับผม เนาะ <laughs> มันปรับมาเป็นอย่างนี้นะก็คือต้องผ่านบอสก่อนจึงจะเอาชิปพวกสัตว์ dungeon ออกมาได้นะครับ โอเคหลังจากที่เกิดมากันมานานแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน dungeon ครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้มาอยู่ใน dungeon แล้วนะทุกคนนะ เป็นไงทรงผมพี่นะครับดูแก่ลงนะครับเคราหนาขึ้นนะผมนะ ซึ่งตอนแรกนะครับเราไม่มีเคราเนาะ <laughs> การอัปเดตใหม่เข้ามาในครั้งนี้นะครับก็อัปเดตทรงผมใหม่มาให้เราด้วยนะครับผม ก็พี่เลือกทรงนี้นะครับผม พี่ว่าคิดว่าเหมาะกับพี่แล้วนะฮะเพราะมันเหมือนเทพเจ้ามากเลย <laughs> เหมือนโอดินเลยนะทุกคนนะทรงผมนี่เหมือนโอดินเลยนะทุกคน โอเคนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูเส้นทางกันเลยนะครับผมนะ ตรงนี้เลยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับเส้นทางไหนที่เราจะต้องไปนะครับผมตรงนี้เลยครับที่มีกล่องครับผม นี่นะ ที่มีกล่องนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม โอเคเรากินยากันก่อนนะครับผมแล้วก็เตรียมดาบของท่านออกมานะฮะ ห้องแรกที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือเจ้าสถานะบอสนะครับก็คือเจ้าแมงมุมนะครับทุกคนนะ มา ตัวแรกโอ้โหเลือด 5,000 แล้วครับตัวแรกล่วงไปครับผม <laughs> ห้องแรกนะครับผมก็เลือด 5,000 แล้วตัวแรกนะผมตัวต่อไปเลือดเท่าไหร่ดี 10,000ครับผม อีกทีไหมล่ะล่วงไป ก็คือเราจับพวกแมงมุมใน dungeon ไปเนี่ยมันจะไม่มีสถานะล่องหนนะครับใช้ลงถ้ำไม่ได้นะทุกคนนะโอ้ตัว3ครับขึ้นมา 5,000 ครับผม นี่นะล่วงไปนะครับผม อย่าลืมปั๊มยานะครับผมกันสลบเนาะ ก็เลือดนิดนึงนะฮะ มาดิ โอ้โห10,000 กว่าเลยนะ 14,000แล้วตัวที่4นะก็คือออกมา4ตัวนะทุกคนเอายังไงล่ะ ก็ damage พี่คิดว่าพอสำหรับการลง dungeon นี้อยู่แล้วนะที่พี่อัพ status มาให้นะครับผม เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเอากุญแจกันเลยนะครับผมนะ ห้องนี้เลยนะห้องกุญแจนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งไปเลยนะฮะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับเปลี่ยนชุดเป็นเทคเนาะในการวิ่งนะฮะ โอเค ก็เทคพี่ก็อาจจะกากๆนะครับที่ลงอาทิตย์ก่อนนู่นเนาะ <laughs> โอเคนะครับหลังจากที่เรามาจากข้างบนใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผม นี่เลยครับมีเจ้าพวกม้าอะไรนี้ให้เราจับไปด้วยนะ แต่ว่าค่อนข้างต่ำนะครับผม นี่วิ่งลงตรงไปให้สุดเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นห้องกุญแจเนาะ ตรงนี้นะครับผมห้องกุญแจนะครับอยู่ด้านล่างสุดตรงนี้เลยนะครับ เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ห้องที่เราเกิดกันเลยนะครับผมนะไวๆว่องๆนะครับผมก็ทางนู้นนะฮะทางเลี้ยวขวาที่เราทางเลี้ยวขวาตรงเนี้ย มันจะมีห้องนึงตรงนี้นะครับผมก็คือห้องแรปเตอร์นะครับผม พี่คิดว่าไม่ค่อยมีความสำคัญอะไรมากมายนะเรากุญแจแล้วเราไปกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม อ้าว <laughs> เซิร์ฟ save นะครับผมทุกคนไปกันเลย ซ้ายไปครับผม โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องที่เราเกิดแล้วนะครับผมทุกคนนะ พี่ใช้ด้วยเส้นทางนะครับผมทางข้างบนไม่ต้องไปนะฮะเลยไปเส้นทางข้างล่างต่อเลยนะฮะไป ขวาไปครับผม แล้วก็เปิดประตูลุยกันเลยนะฮะ อาจจะบอกอีกอย่างนะครับผมนี่ มีด้วงด้วย <laughs> มีด้วงนะครับก็บางทีพี่เข้ามานะไอตัวนี้มันร้องอย่างอึ่งอ่างเลยทุกคน นะครับผมก็มันจะมีอยู่ห้องข้างล่างนะครับห้องแมลงเนาะ ก็คือมันจะเป็นแมลงปอนะครับผมแมลงปอ dungeon นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปห้องนู้นดีกว่านะฮะข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะ drop พวกบูปินอาวุธนะครับผม โอเคมาถึงห้องต่อไปตรงนี้ครับผมอย่าใช้ดาบนะทุกคนนะใช้ธนูแล้วพยายามวิ่งหนีเอาเนาะ ก็พยายามอย่าให้มันโดนลูกไฟนะครับผม โอเคโดนครับผมโอ้โดนไปแล้วครับผม ก็คือชุดเกราะจะแตกไวนะ โอเคล่วงไป โอ้ล่วงยากล่วงยากล่วงยากนะครับผมล่วงยากครับทุกคนโอ้โหแบบโดนลูกไฟมันนะฮะลูกไฟมันลดเกราะแรงมาก โอเคหลบไปครับผม ล่วงไปครับผมพยายามยิงให้โดนหัวครับผม โอเคเมื่อกี้มันยิงไม่โดนเรามันยิงไม่โดนเรามันยิงไม่โดนเรานะฮะ <laughs> โอเครอครับผมเดี๋ยวพี่ว่าชุดเกราะพี่จะแตกเอาแล้วเนี่ย พ่นไฟใหญ่เลยฮะ เอามาดิเลือด 7,000 เหรอ ล่วงไปผมทีเดียว ล่วงไปเดยังไม่ทันได้ตีพี่หรอกนะ เหลือชุดหนึ่งครับผม ชุดละ3นะครับทุกคน โอ้ยิงไม่โดน พยายามวิ่งกระโดดครับผมโอ้โหมันยิงลูกไฟมาไกลมาก อีกทีนึง อีกทีนึงไม่ลาเป็นไง โอเคห้องตะขาบนะครับผมที่รู้ดีนะครับอย่าใช้ดาบฟันนะ เพราะว่ามัน โดน damage นะครับสะท้อนกลับ 100% นะครับคือตายได้เลยนะฮะ เนาะ โอเคนะครับผมก็ หลังจากที่เราผ่านห้องตะขาบใช่ไหมมันจะมีทางให้เราเดินอยู่แล้วนะ โอเคพอเดินมาถึงตรงนี้นะครับผมเราเลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายวิ่งไปเลย ตรงไปครับนี่ด้วยนะครับผมน่าจับมากนะฮะเจ้าหอยทากนะครับผม ก็คือเอาไปทำซีเมนต์อะไรให้เราได้เนาะเดี๋ยวเก็บกล่องระหว่างทางก่อนนะฮะ เราก็วิ่งตรงไปครับผม โอเคมาถึงทางแยกตรงนี้นะครับผมนะ ห้องข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าคาโน่นะครับ คาโน่น้อยนะครับผมตัวเล็กนิดเดียวเองนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมเราจะไม่ไปนะครับไม่มีอะไรมากมายนะฮะ โอเคเรามาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเอาของเทคกันต่อนะครับผมนะตรงนี้ของเทคซึ่งตอนแรกมันบอกเป็นชุดเทคใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ลองเก็บดูนะว่ามันจะ drop เป็นชุดเทคหรือเปล่านะฮะ มัน drop อะไรมาเนี่ย เป็นโล่ครับทุกคน <laughs> ปวดหัวเหลือเกินนะครับผม มันบอกเป็นชุดเทคอะแต่ทำไมมันได้มาเป็นโล่นะครับผม ทุกคนดูตอนต้นคลิปอะมันจะไม่มีโล่ใช่ไหมมันจะมีเฉพาะแค่ชุดเทคใช่ปะ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ไปนะ <laughs> ช่างมันนะครับตรงนี้ก็มีกล่องนึงเป็นกล่องยาเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะ เราเลี้ยวกลับมานะครับผมก็คือเมื่อกี้เราออกไป ไปเอากล่องกันใช่ไหมแล้วก็เราก็เลี้ยวกลับ ใช่ปะเนี่ยรู้สึกว่าทางหายปะแล้วทางมันอยู่ข้างล่างนู้นนะ โอเคนะครับตรงนี้กำแพงเรานับจังหวะนะครับผมเดี๋ยวพี่จะสอนนับนะครับผม เดี๋ยวพี่จะสอนนับนะครับผม1นะครับผมจังหวะนี้คือเราวิ่งได้นะ งั้นเรานับจังหวะที่17ครับผม1ไปแล้วเมื่อกี้2 3 4แล้วนี่เราวิ่งได้นะผมนะก็คือจังหวะที่4ไปปุ๊บเราวิ่งได้อันนี้คือ1 2 3แล้วก็มันจะมีบางจังหวะนะครับผม4 5 6แล้วก็เราก็วิ่งได้นะครับผมบางทีจังหวะมัน4 5 6อะไรประมาณนี้เนาะ1ไปเมื่อกี้ดู2 3 4นี่เราวิ่งได้อีกแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมมันจะมีจังหวะที่4กับ4กับ6นะ ก็คือมันจะมีอีกอันนึงก็คือมันจะมีจังหวะที่17นะครับผมก็คือเราต้องรอแบบนานมากๆนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันเลยนะครับผม <laughs> เทคจะแตกแล้วนะ <laughs> โอเคเราเปลี่ยนเป็นชุดเทพเจ้าทอดีกว่านะครับผมทุกคนนะ โอเคไม่รู้ว่าในกลุ่มเขาคุยอะไรกันนะผม ไป เดี๋ยวเราโดบน้ำสักหน่อยดีกว่านะฮะ ห้องนี้ที่เราต้องเจอนะครับผมก็คือเจ้าบอสไอเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยบอสดีโล <laughs> จำชื่อไม่ถูกนะผมก็คือฆ่าดีโลก่อนแล้วก็ไปฆ่าแมงมุมนะทุกคนนะ มันมาดิก็มาดิก็มาดิก็คือถ้าเกิดเราฆ่าแมงมุมไปนะครับผมพวก แมงมุมก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะฮะ ต่อเมื่อคือบอสยังไม่ตายก็คือลูกกระจอกมันจะมาเรื่อยๆเนาะ โอเคตรงนี้นะครับใกล้จะถึงห้องบอสแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บกล่องแดงกันก่อนนะครับผมกล่องแรนะครับผม กล่องแดงตรงนี้นะครับมันก็จะ drop โอ้โหได้พรมแดงนะทุกคนนะ นี่เป็นไง โอ้โหสุดยอด พรมแดงนะครับสถานะมันก็คือคล้ายๆกับแอร์นะฮะเวลาเราฟักไข่อะไรอย่างเงี้ยเราก็โยนใส่พรมแดงเลยนะครับพรมแดงมันก็จะ เก็บความอุ่นให้หรือว่าเก็บความเย็นอะไรให้ทำให้ไข่สามารถสามารถแตกออกมาได้นะครับผมแตกออกมาเป็นลูกนะทุกคนนะต้องเป็นไข่ผสมนะไม่ใช่ไปเก็บไข่ไดโนเสาร์ทั่วไปนะทุกคนนะ โอเคตรงนี้ห้องบอสแล้วนะผมข้างๆห้องของแรนนี่ตรงนี้นะตรงนี้ห้องบอสไปแล้วนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยที่ห้องบอสกันเลยนะครับผมไป โอเคเป็นบอสแมงมุมนะครับทุกคนนะ บอสแมงมุมนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ใส่เป็นชุดเทคนะครับผมนะ แล้วก็วิ่งเอาเนาะ ใส่เทควิ่งเอานะฮะ เราก็จ้ำไวๆเอานะทุกคนนะ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีทะเลตรงเนี้ย ให้เราวิ่งกระโดดเอานะครับผม อย่างนี้นะฮะก็คืออย่าไปวิ่งตรงนั้นนานๆเนาะโอเคเรายิงกันเลย ก็คือโหมดบูตอนเนี่ยมันจะประมาณ เลือดประมาณ 90,000 นะ วิ่งกระโดดประมาณนี้เนาะ แล้วก็ยิงสบายเลยนะครับผม ยิงตูดไปเลยยิงตูดมัน ก็แมวบอสแมงมุมเนี่ยไม่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปแทงนะผมถ้าเกิดว่าโดนลูกไฟมันเนี่ยก็คือเกาะอาจจะเละได้นะ <laughs> อาจจะตายเลยนะผมอาจจะตายได้เลยนะฮะ โอเคยิงไป ยิงหลบไปเรื่อยๆครับผมถ้ามันมาใกล้ๆเราก็วิ่งไปหลบไปมุมนู้นครับผม ไปครับผมโอเคมันพ่นไฟมาแล้ว โอเคโดดไปอย่างนี้นะครับผมถ้าเราไม่โดดแล้วมันจะติดหนืดเดี๋ยวแบบนี้นะครับผมเราก็จะวิ่งช้านะครับผม โอเคให้เราขึ้นมาที่สูงครับผม ยิงต่อครับผม พี่คิดว่าไม่ยากเลยนะครับผมดันนี้เนาะก็คือพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนดันไปเราอาจจะต้องไปดูที่ EP 7นะครับผมที่พี่ทำเอาไว้นะทุกคนนะ ก็ใครที่จำเส้นทางไม่ได้นะไปที่ EP 7แล้วที่พี่ทำไว้แล้วนะครับผม โอเคโดดป้ายนะครับผม ก็ในออนไลน์หรือว่าในเซิร์ฟปกติเนี่ยบางทีมันเจอ bug นะครับผมนะก็คือ bug ลูกแมงมุมหายเนาะ พี่ก็ไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาเขาพัฒนาเปลี่ยนอะไรแบบไหนอะไรกันบ้างแล้วนะ <laughs> ก็คือเปลี่ยนทำ bug ให้มันหายไปสักทีนะครับผมก็คือ bug สุดท้ายเนี่ยบอสตายแล้วนะฮะแต่ลูกแมงมุมหายนะครับผม เราก็จะผ่านไม่ได้ครับเช่นเดียวกันกับเจ้า นี่ฮะลูกไฟครับผมนี่ฮะลูกไฟฮะระวังกันด้วยนะครับลูกไฟมันนะ โอเคไปกันเลยนะครับผม อันนี้เราวนมารอบหนึ่งแล้วนะ <laughs> หนึ่งรอบหรือสองรอบแล้ว นะผมเลือดเหลือ 20,000 แล้วนะ โอเคไป โอเคยิงไปเลย โอเคเลือดเหลือ 10,000 ครับผม โดดไป แบบนี้นะครับเราจะไม่ติดหนืดเนาะ โอเคยิงไป โอเค รอดไปเลย โอเคบอสตายไหมบอสตายเลยไหมล่ะ <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่าพี่ลืมรับ quest นะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารับ quest กันก่อนนะครับผมนะเพราะว่าลูกแมงมุมนะฮะยังตายไม่หมดนะทุกคนนะ ซึ่งตอนแรกพี่รับแล้วไม่ใช่เหรอแล้วพี่ออกไป save นะครับผมแล้วก็กลับมาแล้วแบบก็คือ save ก่อนลงดันนั่นเองนะก็คือกลายเป็นว่าพี่ไม่ได้รับ quest ทั้งนั้นนะฮะก็คือต้องรับ quest ใหม่นะทุกคน นี่เป็นไง โอเคไหนล่ะ ที่เหลือเอาที่นู่นตัวนึง นี่แน่เป็นไง quest เสร็จสิ้นครับผมทุกคน ว้าว ได้ element เพิ่มมาด้วยนะครับผมนะนี่เลยเห็นไหมว่าพี่ลงรอบเดียวพี่ได้65เลย นะครับผมก็ เอาไปทำกันได้นะทุกคนนะ <laughs> โอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปถึงช่วงที่ท้ายคลิปกันเลยนะครับผมไปโอเคครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับย้อนเขาเรียกว่าอะไร ย้อน dungeon นะครับผม <laughs> ย้อน dungeon นะครับผมนะก็คือเอา dungeon เก่าๆแก่ๆนะครับก่อนๆนู่นเลยนะเอามาใช้เอามาให้เราเล่นกันนะฮะ เนาะก็คือการอัปเดตมาใหม่ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรทบทวนความจำนะครับผมนะดูขาแมงมุมเขาสิแบบเป็นรูปหัวใจนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะ เป็นรูปหัวใจนะ รูปหัวใจนะครับผมวิ่งๆเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ฝาก น้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นเซิร์ฟออนไลน์นะครับผม ทักมาที่นะครับ แชทของพี่ได้เลยนะครับคลิปลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็คือเล่นในเซิร์ฟออนไลน์นะครับผมนะ คนไหนอยากเล่นนะครับผมก็คือ พี่ไม่ให้เป็น God Mode แน่นอนนะครับผมพี่ให้เล่นเป็นผู้เล่นปกตินะครับจะแจกของนะครับทั่วไปนะครับและโปรโมทเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟก็จะอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับผมนะ ใครอยากเล่นก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงจะต้องมีกันเท่านี้นะครับผมทุกคน โอเคต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ